อ๋อตัวอย่างแผ่นใหม่เสร็จยัง
ตัวอย่างแผ่นใหม่เสร็จแล้ว
ไปดูดิ
ไฮไลท์นะ1มีงาน D1 2มีงาน DAC ก็คือเป็น BDA Truck Battle ก็มีงานที่ Motor Expo แจ๊บกับโนบุเขาไปตามล่าพิตตี้มานี่ แล้วก็งาน drift ที่ Formula Drift ที่นู่น talk ของพี่หม่อมสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ไปดูเอา แล้วก็ไปเจาะลึกก่อนที่จะถึงงาน Souped Up
อ้าวแล้วช่วง test อ่ะ
นี่ช่วง test ไฮไลท์นี่น้ำเมย์ก็มาอีกแล้วกับพี่บี อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แรงกดอันนี้ work ต้องดู
โอเค
นั่นแหละไปดูเอา
เอาไปโปรโมท ไอ้โปรโมทอะไรดี
ไม่รู้ไอ้ที่ทำมาไม่เห็นสนุกเลยพี่ดินอะไรอ่ะไร้สาระ
เหรอ
อืม
ครับ ช่วยคิดหน่อยเด้
คิดอะไรพี่
โปรโมทเล่มใหม่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ คิดไม่ออกอ่ะ คิดมาเยอะแล้ว ผมไม่ว่างด้วยผมไอ้คมมันให้ผมทำจักรเซ็ตจักรยานให้มันเนี่ย มันจะต้องไปปั่น ผมก็นั่ง มันให้ไม่ว่างอะพี่พี่คิดเอง
ไม่ได้เรื่องเลย
กินเลย
เด็กๆ โอ้โห ตัวไหนวะเนี่ย
โอ้ย
ขาว
โซ
เฮ้ยเด็กๆดูเลยครับผม
ฮะ
ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยไอ้คมช่วยคิดหน่อยดิ
ฮะ
ช่วยคิดหน่อย
โอ้พี่ตามสบายพี่เลยฮะตอนนี้ความคิดผมกำลังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งบางของบางอย่างอยู่
เจ๊นะ
กำลังเคลิ้ม
โอ้ถ้าไม่ใช่เรื่องผู้หญิงคิดไม่ออกพี่
แต่ละประเทศ
ไม่ว่างพี่ขับรถอยู่ครับ กำลังโอ้ยยาวยาวโอ้ย
โอ้ยแต่ละคน นี่มึงไม่ช่วยกันคิดเลยเหรอเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำมันแล้ว
อู้โซ โซ